สวัสดีครับ ยามค่ำคืนนะครับ ที่ตลาดมีงานลอยกระทง2 คืนนะครับค่าเวลาระหว่างรอลูกค้ารอเวลากลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาซ้อมกันนะครับ วันนี้จะเป็น เข็มหมุดนะครับ เป็นหมุดปักบอร์ดนะครับ จะใหญ่กว่าเข็มหมุดนิดนึงนะครับนี่ หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากี่นัดถึงจะโดนนะครับ ด้วยสไนเปอร์ยางยืดนะครับ ตัวนี้ที่พี่ปูพาออกงานนะครับ ระยะ 6 เมตรนะครับ นัดเดียวไปแล้ว ฝากติดตามนะครับ คลิปดีๆนะครับ บูมเมอแรงฝีมือคนไทยนะและหนังสติ๊กทำมือนะครับบ้านๆนะครับ ปุ๊บูมเมอแรงสวัสดีครับ